เมื่อวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ นางพนิดาสิริยุทธโยธิน คุณแม่ของดาราสาวแตงโมภัทรธิดา หรือแตงโมนิดา ได้ออกมาเปิดใจในรายการทัวร์มาลง ตอนหนึ่งค่ะว่า ไม่ต้องใช้คำว่าเห็นแก่เงินหรอก มันเป็นเงินที่แม่ควรจะได้รับ ทั้งเงินจากปอกับโรเบิร์ต สองล้าน เงินเยียวยาจากหน่วยงานราชการ หนึ่งแสน และยังมีกรมธรรม์ของน้องโมก็ได้แล้ว กรมธรรม์แปดฉบับ เขาประกันหมดเลยเยอะมาก ตอนน้องเสียน้องมีหนี้อยู่ สิบ ล้าน บ้านสองหลัง รถหนึ่งคัน แม่เอาไปปิดบ้านหมดแล้ว ไม่มีหนี้แล้ว แต่คนบอกแม่หน้าเงินเอาแต่เงิน แต่จริงๆแม่เอาเงินทั้งหมดมาใช้หนี้ให้แตงโมหมดเลย ขอความกรุณาทุกท่านที่ชอบดูข่าวน้องโม คนที่ชอบตำหนิติเตียนคุณแม่ คุณแม่ก็เป็นคุณแม่ของน้องโม แม่ไม่ได้เป็นฆาตกรที่จะมานั่งด่าคุณแม่ว่าไอ้หน้าเงิน ไอ้โน่นไอ้นี่ อะไรอย่างนี้ เลิกด่าสักที เพราะเงินที่ได้มาคุณแม่ใช้หนี้ให้ลูกหมด พอใช้หนี้เสร็จ คุณแม่ก็มาได้เงินอีก จากลูกปอลูกเบิร์ด คุณแม่ก็ต้องใช้จ่ายเหมือนกัน ต้องส่งค่าส่วนกลางสามหลัง เป็นเงินเยอะอยู่ ต้องเข้าใจคุณแม่ด้วย แม่ไม่ได้ใช้เงินฟุ่มเฟือยเลย รวมๆหนี้แตงโมแม่ต้องใช้ทั้งหมด สิบ ล้าน ก็ใช้ไปหมดแล้ว จากเงินที่ได้มาตอนนี้ไม่มีหนี้แล้วค่ะ